มาแล้วครับ เค จี ทู ครับปล่อยตัวมาแล้ววิ่งซูเปอร์แมนครับ
มองไม่เห็นเหมือน
มองไม่เห็นเหมือนเดิมครับ
ต่อไป
เออต้องรอดูตอนแข่งจบครับ
ตอนจบตอนจบ แอบงงเล็กน้อยเด็กๆแอบงงเล็กน้อย
อ้อมเลยลูกอ้อมเลยอ้อมเลยวิ่งเร็วๆตอนนี้ยังดูไม่ออกครับมาสเตอร์พี <laughs> ยังดูไม่ออกจริงๆครับ
ยังยัง อย่าเพิ่งตัดสิน
ต่อไปเป็นชักเขยอร์นะครับ เค จี วัน และ เค จี ทู นะครับ เค จี วัน และ เค จี ทู ก่อนนะครับ
รายการสุดท้ายฮะ
ใช่ครับรายการสุดท้ายครับชักเขยอร์ครับยี่สิบหกคนครับโอ้โหเป็นไปได้ครับ
โอ้โห ยังไงกันเนี่ย
อ่า เค จี ทู นี่สิบครับ เค จี วัน สิบหกครับ เข้ายังครับเข้ายังครับ สีอะไรได้ที่หนึ่งครับ